มานู่นแล้วครับ ครูไอ รถขุดซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ทีมงานฟ้าบันดาลเดี๋ยวจะเอาโซ่ กับฟันเฟือง sprocket ไปส่ง ไปส่งให้กับพี่บอย ส่งให้สองหนึ่งห้าสี่ซาดี้ นี่คือตะขาบยักษ์ ฟันเฟือง sprocket เข้าไปแล้ว คราวนี้ โซ่ พี่บอยยังไปไม่ถึงครับ เดินกระเพกกระต่ายขาเดียวไปยังไม่ถึง มาเดี๋ยวพี่โม่เอาไปส่ง ก็เป็นเหตุการณ์ โซ่หลุด น็อตฟันเฟือง sprocket ขาด ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ Super เอ ซี อี ของทีมงานฟ้าบันดาล ตั้งแต่โน่นแล้วครับก่อนที่จะ หยุด ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็ เริ่มเข้าสู่ระบบ ก่อนลุยงานก็เคมกันก่อน มีคันนี้คันเดียวครับ ที่ ค่อนข้างเต็มร้อย นอกนั้นก็เดินเนี่ย ออดออดแอดแอดบ้าง ตามสภาพ โน่นพี่บอย ใกล้จะถึงแล้ว กองทัพรถขุดก็จะไปรวมกันอยู่โน่นนะ ซานี่สามคันพี่โมคันหนึ่งเดี๋ยวพี่โมเอาโซ่ไปส่งเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาเคลียร์พื้นที่ทำงานรอ พี่บอยเดินกระต่ายขาเดียวไป ไปหาตู้เชื่อม หาไฟ เพื่อที่จะบงน็อต แล้วก็ใส่ฟันเฟืองสโปเกตเข้าไป ประกอบโซ่เข้าไป ทำงานในลำดับต่อไป หน้างานที่บ้านดอนมนครับ บ้านดอนมนเทศบาลตำบลดอนมนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ก็กะเอาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ นับจากนี้น่าจะจบสำหรับงานที่นี่ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ เข้ามาถึงแล้วพี่บอย เพื่อได้เสียมไงดีแท้ เออเสียมไงดีแต่ว่าสุดยอดเลยว่ะท่านเปา เสียมยางดีเลยสุดยอด
เอากินได้
เนี่ยเป็นไหน
เออนั่นแหละพอดี
เสียมเนี่ยมัน
เดี๋ยว
เสียมไม่ได้กินอ่ะต้องใช้รุ่นนี้เลยนะครับโกยออก <laughs> สุดยอด ต้องเอาไปโคขุดออกอ่ะดินอ่ะ
เอาละเอาแค่มันแตกก็พอ
อัด ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะ อัดนานแล้วอัดนานแล้ว
พอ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 
อีกอีกอีก ยับไปอีกยับไปอีก นานละสุดยอด เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสวิงโตก่อน พอพอพอ กลับไปอีกสวิงกลับไปอีกหน่อยนึง อีกอีกพอ เอานั่นละ เอาดันมาดันมาเออ พอพอ พอพอ พอแล้วพอแล้ว นู่นบิดเลย
เฮ้ย
<laughs> บันไดลิงบิดเลย เออฟ้าบันดาลนี่เขามีอะไรให้ดู เด็ดๆเยอะ
พอพอ
โกยเพิ่นขึ้นเนี่ย เจ้าโกยเพิ่นขึ้นเนี่ย ของเราไหม
เดี๋ยว
<laughs>
มาหาบันไดลิงกูโง่เลย บันไดลิงกับบันไดคนก็ไม่รู้ ลิงหลอกเจ้า บักลิงหลอกเจ้า
มาเป็นหยังซ้ำเนี่ยจิบจิบ นี่ของท่านเปาเหลือตัดโซ่แม่นบ่
ตัดสู่
อ่าเดี๋ยว นายช่างกำลังเดินทางมา
จากไซวง
ช่างศูนย์ ช่างศูนย์กำลังเดินทาง
อ่าแต่ไม่รู้ช่างไหนนะ ช่างศูนย์หรือช่างหนึ่งช่างสองครับโอ้โห คันนี้ก็ อ่าอย่างอย่างที่บอกกันเนี่ย
ส่วนตี
น็อต
รถกระเป๋าบอกรถโปลิโอ
<laughs> น็อตฟันเฟืองนะครับมันขาด
นี่ไอเป๋
เดี๋ยวบ่งบ่งน็อตออก
ไอเป๋ไอ้ด้วน
แล้วก็ใส่ฟันเฟืองเข้าไป
อาจุดโยดิกูจะได้มันไปไหน
ประกอบโซ่คันนี้ ส่วนคันนี้เหลือตัดโซ่ล้อนำเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย คันโน้นไม่มีอะไร
นู้นทางเนี่ยคะแนนเด็ก
คันโน้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่กูอยู่ไหนใจฉัน เฮ้ยใส่กันเร็ว
มีกบบ่ล่ะเบิ้งเนี่ยเด้อ
เปา
งูมันสิกัดแล้ว
มีกบบ่
เปา มันมีน้ำพอเจี๊ยเลยนี่
ฮะ
มันมีน้ำพอเจี๊ยเลย
อะไรพอดี ยังไงพอดีวะ
โซ่เนาะ
ม้วนเบิ่งบ่
เรานำ เรานำทมอยู่ที่นอนหรือไม่ เจอกระจริงเลยเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเป็นขวัญหูขวัญตาหน่อย ดินที่มันอยู่มานาน
สามสิบปี
สามสิบปีเลยเหรอ
อุ้ย
น่าจะแต่
ฝั่งนี้แค่แล้ว
ถ้าพร้อมเจ้าเขามารอบล่าสุดพุ่นละวะเนี่ย
แมน
เบา
อัดออกโอ้ย
เออทางไว้มันไม่น้องตีโซตุเลย ตีโซลาตุเลย
อ่างัดครับพี่ตู่งัด มีกบบ่พี่ตู่เบิ่งดีๆเด้อ
อืม
นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาดินออกก่อน
วันนี้เจ้าก็แค่ให้เพิ่นขึ้นแค่ขนาดขึ้นเด้อ คนละเทีย
ว่านั้นโอเคหรอก
เจเมียนมีมีโต
เดี๋ยวไปก้าวถึงรถเลยลุก
มีโตปั่นมีโตปั่นอยู่ตัว ได้ด้วย
อะไรจะปั่นไม่ใส่หรอก อุ้ยมันใส่ไม่ได้หรอกไอ้ตัวปั่นตะเจาะน่ะ
เอาโตปั่น
ตัวปันตะเจาะ
โตปั่นขี้ดิน
บ่ได้จังไหนเขาใส่อยู่จนว่า
นั่นอยู่น้ำเกะนั่นแหละ
เออ
ไม่บอก
เอาทำไมไอ้บอยลองลองใส่โชว์ขังนั่นเนี่ย
ใส่โชว์บัง
เอามาให้ท่านเปาใส่ขางนี้ก็ได้นี่
เออลองลองมาก็
เออใส่ขังขางนี้กัน
หัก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 
ประมาณจักตันเนื้อดินนี่
โอ้เป็นตันหมดแล้ว
สามตันได้บ่
โอ้ เมื่อกี้นี่หมดแล้ว อือ
ดินหนองไหนดมเบิ่งแน่ท่านเปา
น้องไหนดอกเราอย่าฆ่าแล้ววะ
แม่นบ่นี่
คอย คอยว่าแตะกอนนั่นแมนอยู่
แมนมันฉีกแล้วเนี่ยนะ
เออนี่โอ้มันแมน
จะเขาเอาไว้อีกสักหรอก เอาไว้ไหนจังหน่อย
เนี่ยครับโคลนกบเหมือนกบลอยกบอยู่เลยครับนี่
ไม่มีกบหรอกมีแต่ปลาไหล
ไม่แต่ปลาไหลบอก กบแล้วก็งูดินอะไรประมาณนี้
อือตะขาบเนาะ โดดลง อะไรวะ
นะประมาณนี้โอเคพักกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้ทีมงานก็แคะดินไปก่อน
จักมีดอยู่ใส่วะ
คอยมาดูตอนที่มันสะอาด
ไม่ไม่ได้จ้าหรอกใจเลย
ฮะ
โอ้ นี่ไงเปานี่ นี่ละ